หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เอาละตัดฟืนไปให้อาจารย์ดีกว่าแม่ เฮ้ย อืมตอนนี้ดูขยันนะ เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนี้ขอตัดไม้ก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บอืมนี่เนี่ยโอเคเดินไม้อะ อ่ะสวัสดีครับผมคุณแจ็คครับผมว่าไงสวัสดีสวัสดีนะ แม่ตัดไม้แต่เช้าเลยเอาไปให้อาจารย์แล้วไงฮะใช่อาจารย์ต้องการกิ่งไม้นะ เออเป็นอาจารย์แท้แต่มากับใจกิ่งไม้เนี่ยนะ ก็กิ่งไม้อาจารย์ชอบอ่ะอืมอืม โอ้โหเกาลัดอุ้ยไปให้อาจารย์เนี่ยแม่ ของดีของดี มันก็ตามต้นไม้ใช่เหรอก็ใช่นะฮะ เออตัดไม้ทุกวันให้กิ่งไม้ทุกวันไม่เบื่อหรือไงอ่ะอืมก็อาจารย์สอนนะฮะให้ตัดไม้แล้วก็ เอ่อกิ่งไม้เนี่ยมันมีพลังอยู่นะฮะคุณจอนคุณแจ็คอืมพลังพลังอะไรฮะไอ้ตำนานนั่นที่เขาว่าเหรอใช่ตำนานที่เขาว่าฮะไอ้ตอนไอ้กิ่งไม้พลังสี่พลังนะ มันเป็นจริงที่ไหนก็แค่เรื่องหลอกเด็กเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคุณแจ็คอืมไม่เชื่อไม่เชื่อ เออนะนี่ก็เริ่มเย็นแล้วก็เดี๋ยวรีตัดไม้ไปให้อาจารย์ของเธอแล้วกันนะแต่ครับผมขอต้นกันอืม เราเชื่อนะว่าเจ้ากิ่งไม้นั้นมีจริง แม่ รออีกสักนิดนึงอืมอึ๊บอึ๊บนี่แน่อ่าเรียบร้อย แม่เอาละ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับคุณแจ็คอืมโชคดีดี เอากิ่งไม้ให้ให้อาจารย์เธอด้วยกันนะครับผม เอาละเรื่องราวของเจ้ากิ่งไม้พิเศษนั่นอืมมันจะประกอบด้วยดินน้ำลมไฟแม่คุ้นๆเลย เอาละอาจารย์ใช้การใช้กิ่งไม้มากเลยเนี่ยอืม เอาละไปเก็บซื้อไปกันดีกว่าวันนี้ได้เนี่ยมีเกาลัดแอปเปิ้ลแล้วก็มีไม้ แม่เอาละผลไม้เก็บไปกันนะอืม วันนี้อะไรเยอะแยะเลยผลไม้แม่เก็บไว้กิน แล้วก็นี่กิ่งไม้นี่ไงวันนี้ได้อีกสี่อืมวันนี้แค่สามเลยเนี่ย ถือว่าน้อยเลยเนี่ยวันนี้อืม โอเค เอาละวันนี้เอาจะเอากิ่งไม้ให้อาจารย์ดีกว่าอืมอาจารย์ต้องชื่นชอบไปเลยกิ่งไม้นะ แม่ อาจารย์ครับอาจารย์ผมมาครับอาจารย์โอ้ยว่าไงสิรัก ไหนกิ่งไม้เธอมานี่ครับอาจารย์ครับไปเลยครับอาจารย์โอ้ยกิ่งไม้อืมวันนี้ก็ดูดีวันนี้ก็เขียวชอุ่มเยี่ยมมากเลยเป็นไงอาจารย์พอใจไหมอาจารย์โอ้ยพอใจมากนะมาขอบคุณสุดรักอย่างเธอมากนะครับผมแล้วเมื่อไหร่จะจะสอนใช้ผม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 แบบใช้พลังอาจารย์ การใช้พลังกิ่งไม้มันก็ต้องใช้เออ หลายอย่างนะเออนะครับครับหลายอย่างเลยเราไปฝึกปรับพลังได้เมื่อไหร่อ่ะเหมือนแบบในตำนานอ่ะโอ้ยนะถ้าพูดตำนานเนี่ยก็เมื่อย้อนสมัยเมื่อร้อยปีแล้วนั่นไงเอาอีกแล้วไงเฮ้ยน่านะให้อาจารย์เล่าแต่นะคือเรื่องเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมีตำนานของเจ้ากิ่งไม้สีพลังวิเศษนะครับครับวิเศษไม่ว่าเป็นดินน้ำลมไฟใช่ดินน้ำลมไฟเพื่อไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะและเมื่อวันหนึ่งนะจีพระเจ้าลงมาทำลายเมืองแห่งนี้นะพระเจ้าทำลายเมืองแห่งนี้จากนั้นก็ระเบิดตูมไม่ใช่ตูมจากนั้นเนี่ยก็จะมีเอ่อผู้ใช้เวทมนต์นะเวทมนต์จากกิ่งไม้เนี่ยใช่กิ่งไม้วิเศษสี่ไม้ในการปราบพระเจ้านะโอ้ยว้าวสุดเลยแต่ผมไม่ปล่อยพลังได้บ้างไงเฮ้อวันนั้นเนี่ยเจ้าก็ต้องหากิ่งไม้เหมาะสมกับเจ้านะนี่ไม่เหมาะสมเลยนะผมสาตัดทุกวันไม่เห็นได้เลยเฮ้ยเออน่านะเอาละการฝึกก็มีประมาณนี้แล้วกันนะกลับบ้านได้นะครับผมเดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์ใช้ผมมาหลอกใช้การตัดไม้เนี่ยก็ไม่หลอกมันมีจริงๆนะไม่เชื่ออีกลบหลู่ครับครับครับไม่เชื่อลบหลู่โอเคผมไปอาจารย์โอ้ยเด็กสมัยนี้เฮ้ยนี่ไม่นี่อยากได้ไม่มนเท่ๆจริงๆไว้โชว์โอ้ยโชว์สาวๆเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เลยนี่ก็เดือนกว่าปีกว่าเนี่ยเฮ้ยเจะกิ่งไม้ไม่แบบบ้างนะถามจริงหึทำอะไรในบ้านเนี่ยเจ้านี่เนี่ยเฮ้ยปอบหลังได้ก็ดีเสียเนี่ยเอาล่ะกลับบ้านดีกว่า
Two thousand years later.
ในสุดข่าวกลับในรอบหนึ่งร้อยปีที่เจ้านั้นบันทึกข่าวไว้เอาละหมู่บ้านนี้ต้องเละเป็นจุนเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยข้าจำลายทุกอย่างจริงๆโอ้ยโอ้ยทำลายอะไรเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยอาจารย์อาจารย์เฮ้ยอาจารย์อาจารย์เลยอาจารย์โอ้ยอาจารย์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 โอ้อะไรอะไรใครเรียกอะไรฮะอาจารย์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 ข้างนอกข้างนอกเฮ้ยข้างนอกเกิดอะไรขึ้นนะฮะคือผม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 เห็นตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเลยอะเบิ่มๆเหมือนนะโอ้โหใหญ่ๆเบิ่มๆขนาดนั้นเลยเหรอใช่มันเหมือนแบบพระเจ้าอาจารย์อย่าบอกนะว่าเออคำคำสาปได้คลายมนต์นั่นน่ะคำสาปได้คลายมนต์จะบอกนะว่าใช่เรื่องนี้มีจริงแล้วผมจะเชื่อยังไงผมต้องทำไงหมู่บ้านนี้เละเป็นโจ๊กนี่ผมไม่มีที่อยู่เนี่ยน่าสิจ้ะแล้วเราก็ต้องตามออกตามหาใหม่นะออกตามหาอย่างนี้นะผมไม่มีเวลาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลุกเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอ่อเป็นถ่วงเวลาให้เองนะเธอรีบไปตามหานะแล้วแล้วผมตามหายังไงอ่ะเอ้ยเชื่อในสัญชาตญาณของไม้กิ่งไม้สิเชื่อในสัญชาตญาณกิ่งไม้มันจะได้เหรออาจารย์เอ้ยได้นอนเชื่ออาจารย์เอาละเดี๋ยวอาจารย์ออกมาต่อสู้เองเอาละแกก็รีบไปแล้วนะครับผมโอ้ยจะไปไปไหมเฮ้ยเฮ้ย ไปไงวะเนี่ยใช้กิ่งไม้นำทางเหรอเอ่อโอ้ยอันนี้โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่เลย อันไหนอันไหนนี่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  ไม่สนแล้วไม่สนแล้วพังเลยนี่เนี่ยพังเลยอือฮึบอือนี่แน่เฮ้ยโอ้ย อะไรโอเคใช้กิ่งไม้นำทาง กิ่งไม้นำทางเฮ้ยเจอไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขอร้องละ อย่าให้หมู่บ้านเละเป็นโจ๊กเลยเอ้ยว่าแต่มันนำทางไว้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อะไรเลยเว้ยหมู่บ้านเละเป็นโจ๊กเนี่ยเฮ้ยต้องนำทางนำยังไงวะเฮ้ย เฮ้ย ว่าแต่มันมาเยอะเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ยนั่นเกิดอะไรขึ้นนะนี่ฮึบฮึบเฮ้ยอะไรเฮ้ยผู้พิทักษ์ป่าไม้เอ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่ได้จะมาเอ้ยทำร้ายเออเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยผมไปเยอะเลยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยเว้ย เอาหมัดนี่ไปกินนี่แน่เออโอ้ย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 เอาขวากันนะผู้พิทักษ์ป่าไม้อะผู้พิทักษ์ป่าไม้เหรอสู้อ่ะเอ้ยเอ้ยอืมเอาขวานี่ไปกินนี่แน่นี่แน่นี่เป็นไง ไม้ก็ต้องสู้กับขวานดิวะมาดิมาเฮ้ย อะไรอะไรฮะเหลือตัวนึงเหรอฮะ หมาเฮ้ยอย่า อย่าให้รู้ซะว่าเป็นใครเฮ้ย เฮ้ย อะไรนะนั่นมันกิ่งไม้เหรอ โอ้ยกิ่งไม้ฮึบ กิ่งไม้ธาตุดิน ธาตุดินเหรอโอ้ย จำเลยเนี่ยเฮ้ย damage ตั้งยี่สิบห้าโอ้ยแรงกว่าขวานเลยเนี่ย โอ้ยไหนลองหน่อยดิ อ่ะดินอืมโอ้ยเด้งเด้งเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอ้โห แกะเด้งแกะเด้งอ๋องี้เลยเหรอโอ้ยเอาละถ้าใช้ตามสัญชาต <coughs> ถ้าใช้ตามสัญชาตญาณ <coughs> ถ้าใช้ตามสัญชาตญาณอะไรก็โอ้ยถ้าเดินตามไปเรื่องนี้ เอาละความรู้สึก ต่อไปดิน แล้วก็น้ำฟิวเนี่ยถ้าน้ำแล้วก็ใช่เจ้าป่านั่น ป่านู่นจุ๊บอืมต้องอ้อมไปเดี๋ยวมันเห็น หวังว่าอาจารย์คงจะสู้ไหวนะ
อุ้ยก็มาดิครับเหมือนรอเวนมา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 แกคิดว่าแกจะสามารถฆ่าข้าได้งั้นหรือเฮ้ยเอานี่ไปกิน
เฮ้ย เฮ้ยเสียงระเบิดอาจารย์จะเป็นอะไรนะเฮ้ยอ๋อต้องรีบต้องรีบแล้ว อ๋อจะป่าคงค้างที่นี่มันต้องมีแน่เลยโอ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นางนายเงือกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นางเงือกแต่เป็นนายเงือกโอ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยนั่นไง มันต้องเฝ้าตรงกลางนั่นเลยจังหวะนี้สู้กันเนี่ยเอ้ยเจ้านี้ว่าเขาจะช่วยได้เนี่ยฮึบ เอาละหวังจะช่วยได้นะฮึบเอาละ โอ้ยนายเงือกเลยโอ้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 ยยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอโอ้ยยิงน้ำยิงน้ำเฮ้ยปล่อยน้ำปล่อยน้ำโอ้ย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 โคตรเจ็บเลย มาดิโอ้ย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 โอ้โหโอ้ยโอ้ยผมบอกบอกพี่โอ้โห โคตรเจ็บเลยโอ้ย จะสู้ไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่ลองดูชุบอืมโอเค ไม่ลองไม่รู้วะฮึบ จะสู้ไงจะสู้ยังไงดีก็ไม่รู้อุ้ย เอาละลองให้ลองได้กันแล้วจะฮึบโอ้โหลองลองบ้าเลยลองอะไรลองอะไรโอ้ยลองตายเปล่าเนี่ยเอ้ย โอเคเข้าใจทีตัว ทีละตัวเอ้ยนี่หนึ่งหนึ่ง one shot เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเหรอโอ้ยปล่อยน้ำเหรอเอ้ยมาเฮ้ยปล่อยน้ำเหรอเฮ้ยคิดว่ากูโอ้โอ้ผมกลัวพี่ ไหนไหนเงือกเหรอคือเอาเอานี้ไปกินดาบธาตุดินนี่ไงไม่ใช่ดาบดิกิ่งไม้ดินนี่เป็นไง แม่ ดินนี่ก็ต้องโดนน้ำซึมเป็นไง อะไรนี่ขอไปนะ ฮึบอ๋อเฮ้ย ธาตุน้ำนี่ไงอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยใส่ใส่แล้วเกาะโอ้ย นี่มันพลังเกาะนี่หว่าให้เรารวมกันเป็นสี่แล้วก็ มันต้องเจ๋งแน่เลยอ่าเนี่ยเป็น fire charge กับอะไรเนี่ย obsidian ว่าทำอะไรอะฮะ เออ เออเฮ้ย ตรงนั้นมีประตูด้วยแสดงว่า obsidian เนี่ยนำทางไปให้เจอกับไฟไฟชาร์จเนี่ยโอ้ ไฟชาร์จก็เหมือนไฟแช็กเนี่ย ปะน้ำใส่ต่อไปก็คือดินน้ำ ลมลมหาไม่เจองั้นนรกมีไฟก็ต้องไปหาไฟแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอึ๊บโอ้โหเดินทางแบบอือหือ น่าจะแบบมีวิชาเดินน้ำเหมือนนารูโตะเนี่ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บอืม ฮึบฮึบโอ้โหไปอย่างลำบากมากเอ้ยจึ๊บอืม ฮึบฮึบเนี่ย เอาละดูซิว่าในโลกจะมีอะไรบ้างฮึบ เฮ้ย อ่า โอ้โหเนี่ยมีได้กิ่งหนามโอ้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 ยโอ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยถ้าเราถือเจ้านี่แล้วก็น้ำดับไฟได้มันก็จะไม่โดน damage อือหือจริงๆด้วยอ่ะทำไมเจ้านี่สีเนี่ย เฮ้ยไฟสีฟ้า หนามเต็มหมดเลยเว้ยโอเคโอ้ยโอ้ยอือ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 เฮ้ยว่าแต่เดี๋ยวโอ้โหมีแต่หนามนึกว่าตกกระโหลกเนี่ย เฮ้ยเถาวัลย์อะไรก็มากมายไม่รู้ ฮึบโอ้โหโอ้ยขอขึ้นหน่อยนะ ฮึบ โอ้ยมันเกะกะมากเนี่ยเอ้ย เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกอยู่ไกลๆนี่ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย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 คนนี้ขนาดไม่เจ็บเนี่ย เฮ้ย นี่ไง ได้แล้วนี่เนี่ย ขอแล้วกันนะเอ้ย เอาละ เหลือแค่เดียวนั้น อีกแค่เดียว โหนี่ดาบไฟ ตีโอ้โหห้าสิบ damage ถ้าตีทีละก็ติดไฟบรรลัยกันแน่ เอาละต่อไปที่สุดท้าย ดินน้ำหรือลมแล้วก็ไฟเหลือแค่ลมไฟเนี่ยฮึบกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ อุ้ย พิกแมนเหรอโถเฮ้ย ถ้านี่นี่แล้วเกินนะ เฮ้ยแต่ว่าอย่าลองขอเกิน นี่จ้าไปแล้วโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรอ๋อวันช็อตอะเอ้ยแต่ว่าอย่าท้าทายเกิน มาดิจ้ามาดิจ้าไล่ตามสิจ้าแหม อืมไม่กลัวหรอกนะแต่กลัวมาเยอะ เป็นไงฮะเจะสู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะสู้นี่นี่ใหญ่นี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 ่โอ้โหนี่นะดาบอะไรกันโอ้โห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  โอเคไม่ได้โอ้โหมาถึกถึกตัวนานถึกนานอืม ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่เท่าไรแต่ไม่เท่าไรโอ้โหไม่ช่วยเลยรีบไปดีกว่าเดี๋ยวนี้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสู้โอ้ ดาบสุดยอดแล้วกิ่งไม้ไฟนานๆแหม เผาจะตายเนี่ยเอาล่ะที่สุดท้ายสุดท้าย เอาละต้องอยู่บนฟ้าเลย ตรงไกลอย่างนี้แน่เลยเฮ้ยเอาละเจ้ากิ่งไม้น้ำมันอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย นั่นป้า อยู่ทำไมเนี่ยน้องใช่แน่เลย เอาละว่าแต่จะขึ้นนี้จะตัดไม้ขึ้นไปนั้นมันก็น่าจะยากเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นใครอะเฮ้ย นั่นใครอะ สวัสดีจ้านายเจ๊เออดีครับ เออแล้วคุณเป็นใครอะ ฉันไม่เชื่อว่าชายแก่คนหนึ่งใช้แบบเพื่อเราไปที่นี่ เพราะว่าตัวที่นี่ เพื่ออะไรอะ ฝากคนที่มาจะรับสิ่งที่คู่ควร คือคือควรนี่เหรอ คุณคุณชนะ คุณชนะไม่ได้อยู่คนเดียวมานานแล้วแต่ฉันไม่รู้สิทธิ์นะ มีลูกศิษย์แล้วแล้วไปต่อ แล้วอย่าบอกนะว่าให้ผม ใช่แล้วจะนายต้องสู้กับลูกศิษย์ของฉันถึงนายจะสามารถจะขึ้นไปได้นะคุณนะ ลูกศิษย์เหรอ <laughs> ลูกเจ้าหมูเนี่ยเหรอ มันไม่ใช่หมูดูใช้ ซ้ายอุ้ย โห เอาเอาเอาจริงเหรอ เอาจริงแท้แน่นอนสู้เลย สู้เลย เอาละถ้าจะสู้แล้วก็เออ ถ้านี่ อ๋อนี่คือเริ่มต้นเอาไว้ตีระยะไกลตีเด้งไปนู่นอันนี้คือถึกทนนานอันนี้ก็ตี damage โอเคมา นี่ไปกันเลยไปกันเลยไปมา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 ไปไปไปนู่นไปนู่นไปนู่นไหนลองดิอะไรทำอะไรห้ามอะไร มันไม่ได้มันตีไม่เข้า นี่ตีไม่เข้าตีไม่ ตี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 ใหญ่ มาดิ มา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 นี่นี่สู้สู้สู้ เฮ้ย เฮ้ยมันร้อนมันร้อน ไม่สนไม่สน โอ้ยมันร้ายไก่กับไรเอาขึ้นไปเลยน้องพี่ไม่ไม่ห้ามแล้ว เออดีมากพี่ผมต้องรีบพี่อาจารย์ผมตกกันได้อยู่ฮึบ โอเค โอเค เอาละ โอเคธาตุลม โอเคเรียบร้อย เอาละ อยู่บนที่นี้แล้ว เราต้องทำการรวบรวมพลังเนี้ย เฮ้ย ดิน น้ำ ลม ไฟ โอ้ยโอ้เฮ้ย นี่เหรอ กิ่งไม้ตำนานน่ะโอ้ย มันดูเท่อย่างงี้อุ้ยโห พลังนี่มันโอ้ พลังของธรรมชาติสิเนี่ย เอาละ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีกิ่งไม้อยู่ทันนี้แล้วก็มันต้องกำจัดเจ้าพระเจ้าแน่นอนเลย อาจารย์รอผมก่อนนะ ผมลองไปอาจารย์ เฮ้ยโอ้เร็ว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  เฮ้ยโอ้เร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โห พลังนี้คุมคุมไม่ได้ฮะโอ้ยเร็วเกินเร็วเกินโอ้ โอ้ยโอเคอาจารย์ลองก่อนนะเฮ้ย เย้ยเฮ้ยฮึบโอเคโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอเคที่เหลือ อาจารย์บอกอาจารย์คงไม่เป็นไรอาจารย์ เฮ้ย มันไม่อยู่เนี่ยแสดงว่าอาจารย์ อาจารย์
โอ้ยมันหนีไป
อาจารย์
เฮ้ยทำไมคนอย่างแกไม่หายไปฮะ
หน่อย แกคิดว่าแกไปไปฮะ
ก็แค่กำจัดคนที่ต้องกำจัดลงไป แล้วแกเป็นฮะเป็นแค่มนุษย์ทำอะไรได้ฮะ
หน่อย อาจารย์ เฮ้ย แกไม่ตายเนี่ย
โอ้ยอย่างนั้นเหรองั้นก็เข้ามาเลย
เอาที่ไปกิน
บ้านะ มันมีได้ไงกันนะฮะ
อย่างนี้ไปกินเฮ้ย ดาบสีธาตุอย่าเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเละเป็นโจ๊กเลยโหพลังมันร้ายแรงขนาดนี้เนี่ย แต่อาจารย์ อาจารย์ ตื่นมาก่อนสิอาจารย์ ผมลดลมได้อาจารย์
เธอคือลูกศิษย์เดียวของฉัน
อาจารย์ไม่สิใช่ ทฤษฎีของอาจารย์ถ้ารวมทั้งหมดสี่ธาตุได้ มันน่าช่วยชีวิตได้สิเนี่ยแต่ว่ามันจะแลกกับการที่เราต้องเสียดาบที่ไปไม่สิไม่ใช่ดาบเจ้ากิ่งไม้นี่
เจ้าอย่าทำอะไรงงๆนะ
ไม่อาจารย์ ผมมาช่วยอาจารย์ก่อนเอาละ เอาละ จงช่วยอาจารย์มานี้ เฮ้ย
โอ้โอ้นี่นี่นี่ฉัน มีชีวิตอยู่งั้นเหรอ ฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้ผลดีด้วยอาจารย์
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะอย่าบอกว่าเธอใช้นั่นชูชีวิตของฉันขึ้นมานะ
ใช่อาจารย์
โหยเด็กโง่นี่แกทำไปฮะ
อาจารย์
โหย แกทำให้การสะสมกิ่งไม้ของฉันมันเสียหาย
เฮ้ยอาจารย์แต่แต่การช่วยอาจารย์ดีกว่านะ
อืมเฮ้ยเจ้าเด็กโง่เอ้ย แกน่าทำอย่างอื่นได้นะไม่ต้องช่วยคนแก่อย่างฉัน
แต่ว่าคุณเป็นอาจารย์ผมอาจารย์ถ้ากิ่งไม้นี่ไม่มีผมก็ต้องหาใหม่ได้อาจารย์
เฮ้ยมันได้อย่างนี้สิ เฮ้ยสมแล้วเป็นเสียงของฉันนะ
เอาเมื่อกี้อาจารย์แกล้งผมอ่ะ
โอ้แกล้งดิที่จริงไม้พวกนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปนะ แต่ว่ามันหายากนิดนึง
แล้วไอ้ตำนานนี่มา
อ๋ออาจารย์เราเล่น
อาจารย์